มาครับผมสวัสดีฮะทุกคนเริ่มเกมกันเลยดีกว่าฮะมาอุ้ยมีอ๋อมาเลือกสล็อตนี่ว่ายากง่ายเลย normal เราก็เอาง่ายๆดีกว่าฮะเล่นง่ายๆ มีระดับแบบครั้งเดียวในชีวิตคือยากเหี้ยๆเลยใช่ไหมไม่เอาไม่เอาไม่เอา <laughs> อันนี้เน้น story มากกว่าความยากง่ายนะงั้นเอานี้ดีกว่า มา เราไม่เน้นท้าทายนะฮะท้าทายแบบไอ้นี่เกินไปเดี๋ยวมันจะยากเกินไปเดี๋ยวเกมจะไม่สนุกเอา ท้าทายพอประมาณพอ อ้าวไม่อาจลืมค่ำคืนนั้นได้นะฮะค่ำคืนนั้นเกิดอะไรขึ้น เกิดพายุครั้งใหญ่ เอาว่ะ ป่ามันชื่อโอริเหรอวะเดี๋ยว ปึ๊บแล้วก็อะไรอะ อะไรมันปลิวไปวะ ฝนเหรอ จากต้นไม้ใบไม้เรืองแสง โอเคฮะใบไม้เรืองแสงปลิวออกมาจากต้นไม้ใหญ่ฮะเกิดพายุ ลมฝนนะ อ่ะก็ยังปลิวไปเรื่อยๆ ปลิวไปไหนก่อนเดี๋ยว โอเคใบไม้นี่ยังล่องลอยต่อไปนะฮะมันดูมีเอ้ยเดี๋ยว อะไรอะ ตัวประหลาด ตัวประหลาดพุงพลุย ดูหน้ากากดิ โอเคนี่ถึงเวลาเราที่เดินโอเคถึงเวลาที่เราเดินแล้ว โอ้เมื่อกี้นี้มันเกิดขึ้นอะไรมันคือรังของซืเมะอะไรซือบาเมะเหรอ รังของซือบาเมะ นายชื่อซือบาเมะอย่างนั้นเหรอ จะถึงหรือยังอะกระโดด กระโดดเอี้ย อุ๊บโอ้โหโอ้โหแบบอู้นั่นมันแสงอะไรอะ ฮึ ฮึอุ้ยแสบตาเหลือเกินนะมาบูชิโอ้มาช่างจ้าซะเหลือเกินอุ้ยตัวอะไรอะหือ อู้ เหมือนกับเด็กน้อยเลยอู้ ดูสิแล้วฉันจะเลี้ยงดูนายเองละกันเดี๋ยวตัวอะไรก็มันเป็นเพศหญิงเพศเมียไม่รู้เดี๋ยว เพศผู้หรือเปล่า โอ้โห อาวาเหมือนกอดเขาเรียกอะไรกอดแสงสว่าง มีรูปด้วยว่ะ มีรูป อ๋อ อุ๊ย ตื่นแล้ว นี่มันไอ้นี่หรือเปล่าตัว <laughs> คล้ายๆไอ้นี่เลยว่ะ อะไรสติ๊กอะสติ๊กใน Lilo and Stitch เลยอะ ไออะไรว่า การ์ตูนฝรั่งอะเออ ไอตัวมนุษย์ต่างดาวขาวๆอะ โอ้ ไงฮึบอุ้ยกระโดดได้แน่นอน อันนี้ ไหนดูสิออกไปข้างนอกแล้วกันมา โอ้ ตอนนี้ยังทำอะไร โอ้ชอบดนตรีว่ะชอบดนตรี โอ้ไงเจ้าหนูมานี่สิ ยังไงเอาแล้วกระโดดไงวะ ฮึบโอเคกระโดดจ้ำโห ยังไงครับ ทำอะไรพี่ชาย โอ้หาอาหารให้กิน แล้วหา mark ไว้ทำไมวะ mark ไว้ว่าต้นนี้หากินไม่ได้แล้วเหรอใช่ไหม เก็บครั้งเดียวเลิกเหรอยังไงครับฮึบ มาไป เราจะออกไปหาอาหารข้างนอกกัน มือ เดี๋ยวลงไปข้างล่างได้ไหมอ่ะ ชี้ไปไหนก่อนครับ โอ้หออุ้ยเพียบเลยอ๋อโอเคเข้าใจละ แม่งเพียบเลย โอ้มี time skip ปะครับ แม่ทั้งสองอยู่ด้วยกันฮะอย่างกับ เรียกพ่อลูกได้ไหมได้อยู่แหละ แล้วก็มึงแดกจนหมดเลยเหรอถามจริง อ๋อ เป็นทางเดินว่ะ ทำเสร็จก็นอนตรงนั้นเลยนะ นี่แล้วเขานั่งกินผลไม้ก็อย่างอิ่มอร่อยนะฮะโอ้โห เลือกกินเลยบอกเลย แม่ กินกันจนแบบว่าท้องอิ่มอ้าวเฮ้ยอีกแล้วเหรอ เกิดภัยพิบัติอีกแล้วเหรอ ไปนี่สิ ใครคือ นั่นคืออะไรค่ำคืนแห่งเขาเรียกโชคชะตาเหรอมาไปครับ ไปไหนกัน มีเขาเรียกอะไรแสงนำพาเรา ท้องฟ้านั้นเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเดี๋ยวอ่านไม่ทันเดี๋ยว <laughs> มีท้องฟ้าไม่ใช่แสงสว่างชี้นำเราไปฮะมา โอริอ๋อเอ็งชื่อโยริเหรอมันอาจจะเรียกโยริไปก็ได้มาโอริไม่ใช่โยริโอริฮะ ถูกแสงสว่างนั้นดึงหาเรียกหาครับผมเฮ้ยใช่จริงด้วย โอ้โหเอาว่ะ ถูกแสงสว่างชี้นำนี่ไปไหนเนี่ยอย่าไปคนเดียวสิไอ้นี่ก็เลยรีบพาเข้าฮะ อ่ะยังไงครับผมแสงสว่างนั้นมันน่ากลัวเหรอ ดูเฮียแกจะกลัวมากเลยอะ เอาอย่างว่าเนาะแบบมันเกิดภัยพิบัติไง เอาแล้วอ๋อฤดูแห้งแล้งเหรอฮะเริ่มเข้าสู่หน้าหนาวหรือเปล่า ดูสิสภาพข้างในมันดู ไม่ใช่ต้นไม้ความหวังนั้น เขาเรียกอะไรไม่ตอบรับเลย ความหวังนั้นมันก็เรียกอะไรจะบอกลิบหลี่ก็ได้มา โอ้โหเอาวะเหมือนแห้งแล้งแห้งแล้ง นี่ไงดูดิข้างในที่จะบอกคือข้างในต้นหญ้ามันแน่แนวมันแห้งแล้งหมดเลยอะ คือไงอะ โอ้มันไม่ใช่ว่าฤดู ใบไม้ร่วงแหละมองในแง่ดีนะเดี๋ยวใช่ป่าวะไม่น่าจะใช่มั้งเนี่ย จะบอกว่าจะเข้าสู่ฤดูหนาวก็เริ่มจะไม่ใช่แล้วฮะเหมือนจะแบบ อะไรอะ เวลาในเวลาที่เคลื่อนที่ไปอย่างช้าๆเดี๋ยวแบบกูแปลถูกป่ะเนี่ยเดี๋ยว <laughs> เอาไว้ก่อน มาคร่าวๆแล้วกันแปลได้ตรงไหนก็แปลนะ แปล <laughs> ผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยนะครับอุ้ยอู้ ชีวิตนั้นค่อยๆเขาเรียกอะไรแบบโรยราวแห้งแล้ง โรยราวไป โอเค ดูดิ โอ้โห เหือดแห้งหมดแล้วครับทุกอย่าง ต้นไม้นั้นสูญเสียแสงสว่างไปแล้วอ้าวมันสูญเสียไปได้ไงวะ แล้วที่พวกกูต้องไปตามหาเหรอ ยังไงครับ ไม่กินหรอกกินเถอะ ถึงเวลาที่เจ้าตัวน้อยต้องออกผจญภัยหรือเปล่า โอ้โหเอาว่ะ ไม่ได้แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มเขาเรียกอะไรพังทลายลงอย่างช้าๆทีละนิดทีละหน่อย อะไรเดี๋ยว อ๋อ นี่เราตัวเล็กไงเราขึ้นไปข้างบนได้นี่เพียบเลย ยังมีอยู่กระจุกหนึ่งฮะ ไม่ได้ เดี๋ยวผู้มีพระคุณของเราเขาจะตุยเอานี่ แต่ถึงอย่างนั้นความหวังก็ยังไม่หายไปจนหมดสิ้นนะฮะเรายังมีความหวังนี่ไงความหวังของเรา ปึ๊บโอ้โหเป็นภาพ แบบความทรงจำ ไม่นะไม่เอานะ ไม่ทำไมเกิดก็แรกๆมีความทรงจำที่แบบ ค่อยๆแบบมันถาโถมเข้ามาแล้วครับอย่างนี้ไม่เอาสิ รู้สึกเศร้าๆแล้วฮะเดี๋ยว อู้เอาว่ะ เป็นภาพย้อนความก่อนหน้านี้นะมา รีบเอาอาหารไปให้ พ่อทูนหัวเรากินดีกว่ามา พ่อทูนหัว พุงพลุย อยู่ไหนโอ้โหสภาพข้างในมันแย่ลงโอ้โหอะไรอะ เขาจำศีลหรือเปล่าเหมือนหมีไง อุ๊ยอ้าว เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวนะมึงเปิดมามึงจะตุยตั้งแต่ part แรกนี่ไม่เอานะ โอ้โห กินไหมอะเอามาให้แล้วนะ ขยับหน่อยสิ พ่อทูนหัว เฮ้ยอ้าว เดี๋ยวมึงเป็นตัวละครที่อยู่บนปกเกมไม่ใช่เหรอเพื่อน มึงจะจากไปง่ายอย่างนี้ไม่ได้นะเดี๋ยว <laughs> ใจะเย็น จะเศร้าตั้งแต่เริ่มแรกเลยเหรอไม่เอาแน่ โอ้อ๋อเขาคิดว่าน่าจะจำศีลเฉยๆนะผมคิดว่านะ โอยาโกอ๋อ ยัง มาอะไรวะเขาเรียกอะไรปรากฏตัวออกมา อะไรสักอย่างหนึ่งอ่านไม่ทัน ปึ๊บ ปึ๊บลงไป ยังไง ไม่มีเหตุผล โอ้ เอาว่ะ หิวเอาออกจากบ้านมาแล้วเหรอ ฉันที่กำลังก็เรียกตามหาแสงสว่างนะต้องการแสงสว่าง อ๋อเราหมดสิ้นเราสูญเสียแสงสว่างของเราไปแล้ว โอ้ อ่อนแอมากตอนนี้ฮะ เตรียมที่จะโรยราวแล้วเราล่วงโรยไปด้วย โอ้โหอะไรกันเนี่ยมึงสร้างแต่ part แรกเลยเหรอ โอ้โห กลัวฮะทุกอย่าง โอ้โห มาครับผม เดินทางต่อไปฮะในท่ามกลางความ เงียบนะครับผม ท่ามกลางความมืดปึ๊บอุ้ย ตอนที่สูญเสียความหวังไปนั้นอึบ ฉันทำไม ฉันก็ยังก้าวเดินต่อไปใช่ปะล่ะ แต่ตัวเราแม่งเรืองแสงตลอดเลยนะโอ้ พยายามเข้าโอ้ยโอ้โหสภาพ ยังไงฮะเร็วโอริพยายามเข้า พละกำลังของเด็กคนนั้นเริ่มที่จะ เขาเรียกอะไรสั่นไหวเดี๋ยว <laughs> เริ่มที่จะโรยลาแล้วตอนนี้มา สั่นคลอนฮะ โอ้โหดูดิสภาพ หมดเรี่ยวหมดแรงโอ้โหเรียบร้อย เดี๋ยวนะสิ้นลมหายใจ <laughs> โอ้โห ตอนสุดท้ายที่ลมหายใจนั้นที่จะเกือบจะหมดไปนั้น เกิดอะไรขึ้น ยังไงครับ เกิดปาฏิหาริย์ไง อ้าวความตายของกูทำให้ทุกชีวิตนั้นบังเกิดเหรอเฮ้ยเดี๋ยว ไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวอะไรวะเนี่ยเฮ้ย หอ เอาป่าไม้ก็กลับมา เหมือนมีชีวิตเหมือนมีแสงอีกครั้งหนึ่ง อ๋อ อู้ โอ้ซาวแท็กเจ็บหูเหลือเกินฮะโคตรดังเลย แสงนั้นได้นำพาโยริอะไรวะเนี่ยไปยังอะไรสมัยใหม่เหรอยังไงวะ ฮึบ อุ้ยเป็นการดูดกลืน โอ้โหเอาว่ะ save แล้วเอาหอ save แล้วเหรอครับ อู้มาฮะอุ้ยอยู่ๆก็มีชีวิตชีวา โอเคปุ๊บ อันนี้อะไรอ๋อ มาครับฮึบอู้ วิ่งไปไหนก่อนครับผมเดี๋ยวเมื่อกี้มึงสอนอะไรกูนะ กระโดดสูง อะไรอะเดี๋ยวไอ้ห่ากวนไม่ทันเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ ฮึบโอเค โดดสูงๆคือ spacebar กดยาวๆอ๋อโอเคฮึบโอ้โอเคครับ ฮึบ เอาใหม่เอาใหม่ ฮึบดีไงโอเคแล้วไปทางนั้นยังไงครับฮึบโอ้โหโดดไม่ถึงแน่นอนไม่เฮ้ย มาแล้วก็ที่ที่เราอยู่ตรงนี้ถ้าเราจะจ้ำลงไปข้างล่างต้องกด S แล้วก็กด space bar ไปด้วยเหรอ S space bar ฮึบกด S space bar อ๋อโอเคเป็นการจ้ำลงไปข้างล่างนะฮะกระโดดไปข้างล่าง โอเค ฮึบ space bar กูโดนแล้วกูเจ็บไหมเนี่ยกูว่าแล้วไงเฮ้ยโอ้โหอ้าวตุยเลยฮะเฮ้ยโอ้โห เปิดมาก็โดน อ้าวเดี๋ยว มาฮึบโอ้มาครับ โอเค ลงไปข้างล่าง มานี่ป๊าบเรียบร้อย แล้วก็ฮึบนี่โอ้โหมา โอ้โหกล่าวแล้วว่าต้องโดนเสียบ เดินมานี่ปั๊บแล้วก็อุ้ยข้างบนมีอะไรด้วยอ่ะ ฮึบว่ายน้ำได้ไหมเนี่ยเราอ่ะ เดี๋ยวนะ ได้ปะวะฮึบ อึบอึบโอเค มานี่อุ้ยได้เฮ้ยเจออะไรฮะ ฮึบทำอะไรไม่ได้เลย รับแสงสว่างนี่ไงอู้เก็บเหมือนผักกาดเลยว่ะเจอเศษเสี้ยวของชีวิตว่ะ รวบรวมเพื่อให้ได้อะไรอะ Vitality เหรอเพื่อเก็บ Vitality แล้วก็โอเคเอานี้ก็ต้องวิ่งไปอึบเชื่อวิ่งกระโดดไปเฮ้ยเจออีกแล้วอู้ Energy เซรุเจอแล้วแล้วไงครับเจอแล้วทำไมครับสามารถดูดกลืนenergy ได้มากกว่าเดิม พอใช้ energy แล้วก็จะสร้าง Soul Link เพื่อ อ๋อเพื่อไว้ save เหรออ๋อการที่จะ save ได้นั้นจะต้องกด E นะฮะกด E อะกด E ถุยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวกด E ค้างไว้นะฮะเพื่ออ๋อแล้วก็สร้าง Soul Link โอเคคือไออันที่เหมือนผักกาดสีฟ้าเนี่ยนะผมเรียกผักกาดแล้วกันนะผักกาดสีฟ้านี่เอาไว้สร้าง save นะจุด save อ๋อเดี๋ยวอย่างนั้นก็ กูต้อง save ตรงนี้หรือเปล่าวะเดี๋ยว หรือว่ามันบังคับให้ save ตรงนี้วะเดี๋ยวมา ฮึบ โอเคอ๋อแล้วก็ save ตรงนี้นะโอเค ปราบมาครับผมแล้วเจ้าเฮ้ยโอ้โหอะไรอะตัวอะไรอะเฮ้ยเอ้าโอ้โหเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวมึงมามึงก็ไม่สอนกูโอ้โหเอ้าชิบหาย บังคับ save ครับผมบอกเลยมาฮะหนีดิฮะผม สู้ก็หาแล้ว วิ่งชึบเฮ้ยโอ้โหโดดไปพ้นเฮ้ยโอ้โห มาอุ้ยโอ้โหเอาว่ะเรียบร้อยอยู่ๆก็หนีได้แบบงงๆครับมา อะไรอ่ะ พอเข้าไปลึกๆแล้วโอริก็เจอสิ่งที่ตัวเองสูญเสียไปฮะอะไรนะสิ่งที่อ๋อพ่อทูนหัวเหรอเอาไม่ใช่แสงสว่าง แสงเล็กๆนะฮะเก็บแสงเล็กๆนั้นขึ้นมา อ๋อใช่เราตามหาแสงสว่างอยู่นี่หว่า นี่จะเป็น สิ่งที่ช่วยพ่อทูนหัวเราหรือเปล่า อ้าวใช่ปะวะเดี๋ยว ปึ๊บ แสงกับพลังกลับมาแล้วฉันชื่อเซนเป็น อะไรอ่ะพูดเหรอพูดแสงสว่างโอเคครับเขาอยากจะร่วมทางไปกับเราแล้วก็อ๋อนำทางได้ด้วยโอเคขอบคุณมากครับผมอย่าขยับนะได้ยินอะไรไหมเขาว่าเขาตามหลังเธอมาตามเธอมาเดี๋ยวฮะอะไรวะเฮ้ยอะไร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 ใช้ไฟแห่งพูดเพื่อต่อสู้ว่ะเอาว่ะโอเคว่ะ ไปครับผมเฮ้ยโอ้โหโอ้โหชิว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 โอ้โหโอ้โหเอาว่ะโหดมากเรียบร้อยเราได้อะไรอ่ะเจอแสงแห่งพูดนะฮะโอเคสามารถได้พอยต์พลังอุ้ยเอาว่ามา โอ้ได้แสงแห่งพูดมาจุ๊บจุ๊บจุ๊บเออเฮ้ยโอ้โหโคตรขี้โกง สุดยอดเลยมาจุ๊บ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 เฮ้ยจุ๊บจุ๊บเอาจุ๊บโอ้โหโอ้โหจุ๊บเฮ้ยโอเคเอามา สุดยอดเลยครับผมโคตรโกงอาแสงนั้นจะกลับมาที่ฉันตลอดนะอะไรวะเนี่ยอ๋อเขาบอกงั้นมาไปตามทางเดี๋ยวก็เจอเองครับอ๋อเอาแผนที่ โอ้ อ๋อโอเคฮะอันนี้แผนที่ถ้ำว่างเปล่าที่มี ป่าถ้ำมาเรียกว่าป่าถ้ำแล้วกันมาครับ โอเค เดินออกไปตรงๆน่าจะต้องเจออะฮะ กดแท็บเพื่อดูแมปอ๋อ ตรงไปเรื่อยก็จะเจอทางออกจากถ้ำโอเคครับรู้เรื่องมาอุ้ยอุ๊บโอ้ยโอ้ยอ๋อนี่ยังไงฮึบ โอ้โหมาโจมตีได้วันนี้ มาครับเก็บรวบรวมลงมาปั๊บเรียบร้อย มาย้อนกลับไปดูก่อนดีกว่าว่ามีนี่ไงโอ้โหเราไม่พลาดเจอแล้วอะไรอ๋อเพิ่มก็แค่เพิ่มเกรดเฉยๆมา เอาเฮ้ยกูกดอะไรอ่ะเดี๋ยว เอาไม่ได้กดอะไรอ๋อมันไอ้เฉยๆมันระเบิดพลังว่ะ โอ้ โอเค จุด save เรายังไม่สร้างพร่ำเพรื่อแล้วกันนะฮะโอเคว่ะมันเหมือนสร้างจุด save ด้วยนะ ไอแบบ soul point ปึ๊บย่าเฮ้ยตรงนี้ไปได้เหรอไม่ได้ ปึ๊บกระโดดขึ้นไปตัวนี้ save เอาเดี๋ยว กด E เพื่อเขาเรียกอะไรเชื่อมต่อกับพลังแห่ง tree เอ้ยไม่ใช่พลังแห่งต้นไม้ฮะ tree อ๋อเนี่ยเหรอ โอ้โหเพียบเลย เพียบจัดจาดเยอะมากอันนี้อะไรครับโอ้ยอย่างใกล้นี่เลยว่ะอะไรวะผมนึกไม่ออกว่ะนะ เรื่องนารูโตะเนตรวงแหวนเนตรวงแหวน มีความสามารถด้วยเพียบเลยเอาไว้เก็บ point ได้มากกว่านี้เดี๋ยวเราได้มา1 point แล้วใช่ไหมเนี่ยอะไรอันนี้คือ item ที่อยู่ใกล้ๆเอ้ยไม่ใช่ item ที่สามารถอ๋อมันจะดึงดูดเข้าหาตัวเราเลยอุ้ยอย่างนี้แจ๋วเลยดิก่อนที่จะ recharge นะฮะจะสามารถโจมตีด้วยไฟ3ครั้งอุ้ยอันนี้มันสายโจมตีนี่หว่าเราเลือกสายโจมตีก่อนละกันมาโอเค ไปฮึบโอ้ยเจ้าเฮ้ยอะไรอะ นี่เจ้าเฮ้ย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 เข้าใกล้ไม่ได้เลยเฮ้ยโอ้โหเอาว่ะฮึบกระโดดขึ้นไปปั๊บชุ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 บโอเคลงมาจากนั่นแหละดีมากฮึบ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  โอเคเก็บมาเอาอันนี้เหมือนจะเป็นแหล่งพลัง ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ หรือว่าเราต้องหรือเป็นไฟเฉยๆหรือเปล่าเนี่ยฮะ อุ๊ยโอ้โหไม่ใช่โอ้โหเก็บชีวิตต้องมีการกระโดดเฮ้ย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 เดี๋ยวมา เอาเฮ้ยโอ้โหว่ายน้ำไม่ได้โอ้โหเดี๋ยวสับสนนะชุบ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 เอาเรียบร้อยกูตาย โอ้โห มา ฮึบเก็บใหม่เลยฮึบปึ๊บปึ๊บมาครับมาปะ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 โอ้โหเอาว่ะฮึบฮึบจุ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 บชุบกระโดดหนีอึบมาฮึบอ้าวแล้วมันอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวชิบหายโซแม่งลงไปข้างล่างแล้วกูว่ายน้ำไม่ได้ โอ้โหทุเรศที่สุดเลยฮึบ ปาปะปะปะเดี๋ยวฮึบไม่ถึงอีกฮะ เฮ้ยเดี๋ยวมันจะเข้ามาใกล้ๆแมว ฮึบ ปะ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 เอาว่ะเก็บเอาเก็บไม่ได้อีก ฮึบปะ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 ไม่ถึงฮึบจุ๊บจุ๊บจุ๊บไม่ถึงอีกให้ตายเหอะ มา เก็บเรียบร้อยฮึบเชื่อเชื่อเอื้อเอื้อเอาดิอยากไงแล้วอยากยังไงแล้ว อุ้ยเจออะไรอ่ะ อู้ นี่มันคือบ่อน้ำนะฮะน้ำพุแห่งพูดเป็นสิ่งก่อสร้างโบราณที่ใช้เพื่อไปที่ไหนแบบรวดเร็ววะอ้าวนิบลึเหรอนิบุลึแล้วกันมาอ่านแล้วนิบุลึแล้วกัน เวลาที่เราเหนื่อยก็ใช้แสงเก็บพลังอ๋อเก็บพลังได้เหรอที่นี่มาโอเคครับขอบคุณมากครับผม ฮึบย่า กดใช้อะไรกดเพื่อ save อ๋อ ใช้ตัวนี้เป็นจุด save ได้ด้วย เหมือนแบบเป็น fast travel นะเป็นจุด warp อะ warp ไป warp มาโอเครู้เรื่องครับผมดูแผนที่แป๊บสิครับอ๋อต้องขึ้นไปข้างบนเลยแล้วต้องขึ้นไปข้างบนเป็นจุด save ได้ด้วยแล้วก็จุด warp มาครับผม อันนี้อ๋ออันนี้ขึ้นไปข้างบนแน่เลยอะ ฮึบ เดี๋ยวกระโดดขึ้นไปมันกระโดดแบบ ฮึบ แล้วก็โอ้กดก็กด spacebar อีกทีนึงปึ๊บแล้วก็ปึ๊บอ้าวเดี๋ยวปึ๊บอ๋อต้องกดพร้อมกันเจ้าเฮ้ยจุ๊บจุ๊บเอาดีมาครับมาครับยังไงครับนี่โอ้โห ที่สู้ข้าอย่างนั้นเหรอฮึบ ไอ้ตัวนู้นน่าจะขึ้นไปได้แฮะ ฮึบเดี๋ยว ทางนี้ไปได้หรือเปล่าอุ้ยดีไงโอ้โหไปได้ฮะมีแสงเพียบเลย เราอยากขึ้นไปข้างบนอ่ะฮึบ แล้ว เพื่ออุ้ยมาได้เอามาได้เจ้าเจ้าโอ้โหก็ว่าอยู่เอาจุบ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 อ่ะเดี๋ยวเฮ้ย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 เจ้าโอ้โหเดี๋ยวกูจะตายไหมเนี่ยฮึบอุ้ยเอาว่ะ สรุปมันให้แบบให้เราแบบว่ากระโดดฮึบมาฮึบเอือ มาครับผมนี่โอ้โหเดี๋ยวนะ point อ๋อได้ point แล้วก็เข้าไปใกล้ๆกด E เพื่อทำอะไรครับเดี๋ยว อึ๊บอ๋อ save เฮ้ยกูมา save อะไรตรงนี้เนี่ยเอ้ยตรงนี้มา save นี่ว่าไม่เอา อ๋อโอเคเพื่อลิงก์กับพลัง มาพลังสรีเสริมพลังให้แกร่งขึ้นมาดีครับโอ้โหบอกเลย ไม่น่า save ตรงนี้เลยว่ะเดี๋ยวโอเค ลืมดิว่ากด E ให้แต่ว่าจะไป save เดี๋ยวอันนี้ อ๋อก็คือการที่จะขยับนั้นต้องกด shift นะฮะ มาครับผมกด shift เพื่อดึงออกไปอืบมาโอ้โหโอเคฮึบ ฮึบโอ้มานี่ปั๊บเจออะไรอะชิ้นส่วน keystone ใช้เพื่อเปิด gate ของภูต gate ของภูตแต่ละอันก็จะมี keystone ไม่เหมือนกันว่ะโอเค แล้วก็มีจำนวนที่แตกต่างกันด้วยต้องการจำนวนที่แตกต่างกัน ปึ๊บ เอื้อ อ๋อ รู้เรื่องครับผมนี่ไงดันป้าบแต่เราขอขึ้นนี่ก่อนละกันเฮ้ยอาชิบหายแล้วเดี๋ยวมันขึ้นไปข้างบนไม่ได้ปึ๊บดู map แป๊บ ข้างบนมันก็ขึ้นได้ว่ะ ฮึบขอให้อ๋อเจอกับไอตัวหานั่นอึ๊บ ฮึบ เรียบร้อยได้ชีวิตอ๋อมันได้สุดมากสูงสุดแค่3เหรอ อุ๊ยอะไรอ่ะอ๋อ keystone โอ้ยถ้ามีไม่มีเพราะมี gate แห่งภูตนะฮะเราก็เลยผ่านไปไม่ได้ อ๋อมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องป่าไม้นะฮะก่อนที่ป่าไม้มันจะทรุดโทรมไปมากกว่านี้โอเคก็ต้องผ่านทางอีกฝั่งหนึ่งของประตูนี้ก็คือเราก็ต้องเข้าไปให้ได้นะโอเค มันเรามีแล้วนี่ใช่ไหมนี่ไงเอาเดี๋ยวอ๋อโอเค อีกอันนึงน่าจะอยู่ข้างบนแน่เลย ฮึบไป แล้วเราก็กระโดดฮึบโอเคแล้วก็ต้องดึงไอ้หานี่ออกมาก่อนฮึบโอ้โหเดี๋ยวนะออกมันมาจากไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ได้ฉันจะย่อเฮือมาดิเอาวะ ฮึบจ้ว ฮึบ โจจูจัวเสือมาดิมา ฮึบ โอเคฮึบเอื้อ ฮึบเจออีกแล้วนี่ไงแล้วก็ลงนี่เลยครับมาเจอแล้วเข้าได้แล้วอึบเรียบร้อยเปิดประตู วาบเดี๋ยวเปิดได้ไหมเรียบร้อยโอ้โหเอาว่ะ เปิดได้แล้วครับผมมาฮึบ จุบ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 โอ้ยโจโจโจฮือมาดิมา อันนี้อะไรอ่ะถ้ำโอ้เป็นป้ายว่ะ โอ้โห อันทางนั้นไปป่าถ้ำว่างเปล่าอันนี้อะไรรูรังลากดำเหรอลากดำคืออะไรวะลากดำอันนี้ถ้ำใหญ่พูดนะฮะถ้ำใหญ่พูดอันนี้เป็นถ้ำใหญ่พูด เดี๋ยวกูก็ดูแผนที่ดีครับ อ๋ออ้าวใช่เหรอวะงงว่ะเดี๋ยวฮึบก็เดี๋ยวไม่ใช่เฮ้ยเดี๋ยวโดดขึ้นนี่ไปก่อนละกันครับเฮ้ยโอ้โหโอ้โห โหดีนะเนี่ยที่แบบเราอัปเกรดมาเดี๋ยวก่อนตัวนี้คืออะไรครับ ฮึบ อู้แจ๋วเลยเดี๋ยวอันนี้ออกมาก็น่าจะเก็บได้มะไม่น่าจะหายโอเคออกมาค่อยเก็บก็ได้มา อันนี้จะอึบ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 เฮ้ยมันจะพังไหมครับ ยังไงวะเฮ้ยพังไม่พังไม่พังวะเดี๋ยว น่าจะต้อง ใช้วิธีอื่นแน่เลยฮึบมาเอ้าเฮ้ยหาย โอ้โห แม่เจ้าฮึบอุ้ยจั่วพัวจั่วเอาดิ มาครับผมไปเก็บอ้าวชิบหายหายไปแล้วโอ้โหอะไรกันเนี่ย ฮึบ ไม่ได้ว่ะเขาเรียกว่า point ต้องไปเก็บ อู้โอ้โหได้ชีวิตเพิ่มมาอีกหนึ่งอันนะฮะโอ้โหเอาว่ะ life cell โอ้โหเจอแล้วแล้วเราไงต่อทีนี้ก็เพิ่มvitality ให้มันสูงขึ้นนะฮะอ๋อตอนแรกขีดจำกัดเราอยู่แค่3อันเนี่ยแต่นี้เพิ่มเป็น4แล้วโอเคก็โอ้ยข้างบนมันขึ้นได้หรือเปล่า เรายังขึ้นไม่ได้แฮะมันสูงไปฮะมาปั๊บ ทางนั้นก็ยังไปไม่ได้ งั้นกลับมาทางนี้ก่อนละกันเฮ้ยจุโอ้โหมันเกิดขึ้นเรื่อยๆวะเราก็ฟาร์มดีครับรออะไรแล้วโอ้ยโจชั่วชั่วมาดิยังไงมาเอามาเอาไม่มีด้วยอ๋ออยู่นี่ ฮึบมาเอาโจโจโอ้โหเอาว่าเราเข้ามาถ้ำใหญ่แห่งพูดครับผม ฮึบ โอเค มาครับผม อ้าวโหประตู โอเคงั้นเรา จุด save จุด save จุด save ไว้ตรงนี้ละกัน นี่เลย เอาว่ะ จุด save อยู่ตรงนี้โอเคครับผมเอาครับสำหรับ part นี้ขอหยุดไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาต่อกัน part หน้านะฮะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมได้นะฮะเจอกันใหม่ part หน้า bye bye